ด่วน กระแสน้องต้นข้าวดังมาก เมื่อคำขอโทษของเด็กวัย 13 ปี สอนบทเรียนสำคัญให้กับสังคม ท่ามกลางแสงไฟสว่างไสวบนเวทีใหญ่ ต้นข้าวสุปรียา ศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งวัยเพียง 13 ปี ยืนอยู่ต่อหน้าสื่อมวลชนและแฟนเพลงจำนวนมาก แต่สิ่งที่ทุกคนได้ยินจากเธอในวินาทีนั้น กลับไม่ใช่เสียงร้องเพลงอันไพเราะ แต่เป็นคำว่าขอโทษ ที่เปล่งออกมาอย่างจริงใจและชัดเจน เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ทุกวัน และมันได้จุดประกายคำถามขึ้นในใจของใครหลายคนว่า อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังคำพูดนั้น และเรื่องราวของเด็กหญิงคนนี้กำลังสอนบทเรียนอะไรให้กับสังคมของเราอยู่ เราจะไปหาคำตอบกัน ผ่านการสำรวจที่มาที่ไปของเหตุการณ์ และถอดรหัสความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำขอโทษครั้งประวัติศาสตร์นี้ เกิดอะไรขึ้น สรุปที่มาของคำขอโทษแบบเข้าใจง่าย ต้นข้าวสุปรียา คือชื่อของศิลปินลูกทุ่งวัย 13 ปี ที่กำลังเป็นที่จับตามอง เธอไม่ใช่ศิลปินโนเนมอีกต่อไป แต่เป็นดาวรุ่งที่มีคิวงานแสดงแน่นขนาดเกือบทุกคืน และเป็นที่รักของแฟนเพลงทุกเพศทุกวัย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ในงานรำลึกครบรอบ 4 ปีคุณปู่สอนเพชรสอนสุพรรณ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น แต่กิจกรรมหนึ่งบนเวที นั่นคือการจับลูกปิงปองโชว์ ซึ่งเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ได้กลายเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ กระแสสังคมที่เกิดขึ้นนำไปสู่การที่สื่อใหญ่หลายสำนัก อย่างไทยรัฐ และอมรินทร์ทีวี ได้เข้าไปสัมภาษณ์เธอโดยตรงด้วยคำถามที่จริงจัง ท่ามกลางพายุคำวิจารณ์ ทุกสายตาไม่ได้จับจ้องไปที่ความผิดพลาด แต่จับจ้องไปที่เด็กหญิงคนหนึ่ง ที่กำลังจะเผชิญหน้ากับบททดสอบที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตการเป็นศิลปินของเธอ และคำตอบของเธอก็ได้กลายเป็นบทเรียนที่ทรงพลังกว่าที่ใครคาดคิด พลังของคำว่าขอโทษ บทเรียนเรื่องความรับผิดชอบที่มากกว่าวัย สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องทึ่ง ไม่ใช่แค่คำถามจากสื่อ แต่เป็นคำตอบที่ออกมาจากปากของต้นข้าว เธอไม่ได้หลบเลี่ยง ไม่ได้กล่าวโทษใคร และไม่ได้ผลักภาระให้คนอื่น แต่เลือกที่จะเผชิญหน้ากับทุกความคิดเห็นด้วยวุฒิภาวะที่น่าชื่นชม มากทุกคำติ ทุกคำชม หนูจะเก็บเอาไปพัฒนา รับรู้ค่ะ แล้วก็รับทราบเป็นอย่างดีเลย แต่ว่าหนูเองไม่ค่อยได้ติดตามแบบสื่อ หนูคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่มีแฟนเพลงเยอะมากๆ ซึ่งหนูก็ปล่อยผ่านไป อะไรที่เราไม่ดีจริงๆ เราก็ขอโทษ แล้วเราก็ปรับปรุงตัวเองค่ะ คำพูดนี้ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะมันเผยให้เห็นถึงความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกินวัย เธอไม่ได้เริ่มต้นจากการขอโทษทันที แต่เธอวางกรอบของสถานการณ์ก่อนว่า การมีคนรักมากก็ย่อมมีความคิดเห็นหลากหลายเป็นเรื่องปกติ นี่คือการแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในฐานะบุคคลสาธารณะ ก่อนที่จะแสดงความอ่อนน้อมในฐานะผู้เรียนรู้ ซึ่งสะท้อนแก่นแท้ของความรับผิดชอบที่หาได้ยาก แม้แต่ในผู้ใหญ่บางคน ความกล้าที่จะรับผิดชอบ แทนที่จะแก้ตัว เธอเลือกที่จะยอมรับทุกความคิดเห็น ทั้งคำชมและคำติ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาตนเอง นี่คือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญอย่างแท้จริง ความเข้มแข็งไม่ใช่การยอมแพ้ การกล่าวคำขอโทษของเธอไม่ใช่การยอมจำนนต่อกระแสวิจารณ์ แต่คือการแสดงความตั้งใจจริงที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด และมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นในอนาคต แบบอย่างที่หาได้ยาก ในสังคมที่ผู้ใหญ่บางคนยังไม่กล้าที่จะกล่าวคำขอโทษในที่สาธารณะ การกระทำของเด็กวัย 13 ปีคนนี้ จึงเป็นเหมือนแสงสว่างที่แสดงให้เห็นว่า วุฒิภาวะไม่ได้วัดกันที่อายุเสมอไป การตอบสนองที่น่าทึ่งของเธอ อาจเป็นผลจากชีวิตจริงที่เธอต้องแบกรับ และความรับผิดชอบที่หนักอึ้งในทุกๆวัน ชีวิตหลังม่านเวที เด็กวัย 13 ปีกับภาระที่ไม่ธรรมดา หลายคนอาจเห็นภาพของต้นข้าวในฐานะศิลปินที่ประสบความสำเร็จ แต่ลองจินตนาการถึงชีวิตของเด็กวัย 13 ปี ที่การบ้านของโรงเรียนอาจต้องทำตอนตีหนึ่งหลังกลับจากเวทีคอนเสิร์ตต่างจังหวัด ชีวิตประจำวันของเธอเต็มไปด้วยความรับผิดชอบที่หลากหลายและท้าทาย เกินกว่าเด็กในวัยเดียวกันจะจินตนาการได้ บทบาท ความท้าทายในแต่ละวัน นักเรียนต้องไปโรงเรียนควบคู่กับการทำงาน ศิลปิน เดินทางไปแสดงเกือบทุกคืนและต้องซ้อมร้องเพลง บุคคลสาธารณะ ต้องรับมือกับกระแสสังคมและความคิดเห็นที่หลากหลาย ผู้ดูแลครอบครัวทำงานเพื่อดูแลครอบครัวและยังแบ่งปันคืนสู่สังคม นอกเหนือจากบทบาทเหล่านี้ อีกแง่มุมที่น่าประทับใจคือ การอุทิศตนเพื่อสังคม เธอทำกิจกรรมช่วยเหลือผู้อื่นมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงิน การมอบจักรยานให้เด็กๆ ในวันเด็ก หรือการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า เบื้องหลังเป็นศิลปิน เธอคือเด็กหญิงคนหนึ่งที่มีหัวใจของการเป็นผู้ให้อย่างแท้จริง จากเรื่องราวและแรงประดันทั้งหมดที่เธอเผชิญ มีบทเรียนสำคัญที่สังคม โดยเฉพาะเยาวชน สามารถเรียนรู้ร่วมกันได้ บทเรียนสำคัญจากเรื่องราวของต้นข้าว เรื่องราวทั้งหมดของต้นข้าวไม่ใช่เพียงดราม่าที่ผ่านมาแล้วผ่านไป แต่มันได้ทิ้งบทเรียนสำคัญไว้ให้เรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนที่กำลังเติบโตในโลกยุคใหม่ ขอโทษคำที่ง่ายแต่ต้องใช้ความกล้าหาญที่สุด การพูดคำว่าขอโทษเมื่อทำผิดพลาด ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอหรือน่าอาย แต่เป็นเครื่องหมายของความกล้าหาญและความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ มันคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และเติบโตให้เป็นคนที่ดีขึ้น เมื่อกล้ายอมรับสังคมก็พร้อมมอบโอกาสให้เสมอ หลังจากที่เธอขอโทษ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คอมเมนต์ในโลกออนไลน์ไม่ได้มีแต่ตำหนิ มีคนจำนวนมากออกมาปกป้อง ออกมาให้กำลังใจ และคิวงานของเธอยังคงแน่นเหมือนเดิม เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การให้โอกาสครั้งที่สองคือสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยให้คนคนหนึ่ง สามารถก้าวความผิดพลาดและพัฒนาตนเองได้อย่างแท้จริง เราจะวิจารณ์กันในโลกออนไลน์อย่างไรไม่ให้ทำร้ายใคร กรณีของต้นข้าวเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า การแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์ ควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจและสร้างสรรค์ เราสามารถตั้งคำถามหรือวิจารณ์ได้ แต่ไม่ควรใช้คำพูดที่ทำร้าย หรือตัดสินใคร โดยเฉพาะกับเด็กที่กำลังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ บทเรียนเหล่านี้ไม่ได้มีไว้สำหรับต้นข้าวคนเดียวเท่านั้น แต่มีไว้สำหรับเราทุกคน ส่งต่อความเข้าใจและกำลังใจ เรื่องราวของต้นข้าวสุปรียา เป็นมากกว่าข่าวของศิลปินคนหนึ่ง แต่มันคือกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนสังคม และสอนบทเรียนสำคัญให้กับพวกเราทุกคน ทั้งเรื่องความรับผิดชอบ การให้อภัย และพลังของการให้โอกาส ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ที่หลากหลาย สิ่งที่ทรงพลังที่สุดอาจเป็นเพียงความตั้งใจจริงที่จะเรียนรู้และเติบโต เรื่องราวของต้นข้าวจึงไม่ใช่เพียงการขอโทษ แต่คือการประกาศว่าวุฒิภาวะที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากอายุ แต่คือความกล้าที่จะเรียนรู้ และในวันที่เยาวชนคนหนึ่งกล้าหาญพอที่จะยอมรับ สังคมก็ต้องกล้าหาญพอที่จะมอบโอกาสให้พวกเขาได้เติบโตเช่นกัน